โอเคค่ะเรามาต่อเรามาดูความเหมือนและความต่างของการทำแบบสำรวจนะคะถ้าทำเป็นแบบในรูปแบบของกระดาษนะคะเป็นแบบสำรวจความคิดเห็นที่พิมพ์ลงในกระดาษเพื่อนำข้อมูลไปสำรวจกลุ่มประชากรที่ต้องการหาข้อมูลถ้าหากกลุ่มผู้ทำแบบสำรวจความคิดเห็นมีจำนวนมากก็ต้องใช้กระดาษมากเหมือนที่แม่อธิบายไปก่อนหน้านั้นนะคะในการสำรวจความคิดเห็นเป็นจำนวนมากทำให้สิ้นเปลืองแต่ถ้าเกิดเราใช้รูปแบบออนไลน์เหมือนที่แม่เปิดให้ไปดูไปใช้บริการของ Google ในรูปแบบของ Google Form ใช่ไหมคะเข้าไปใน Google Form เขาเรียกว่าแบบสำรวจออนไลน์มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเป็นแบบสำรวจที่ความคิดเห็นที่สร้างขึ้นจาก Google มีชื่อว่า Form เหมือนเมื่อกี้ที่แบบแม่บอกแหละ Google Form นะคะสามารถสร้างได้จากคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์ได้เลยนะคะไม่ต้องเสียเวลาบางคนแบบว่าอยากทำตอนนี้เลยเนี่ยมันจะเป็นต้องสร้างแบบออนไลน์แบบสั้นๆอาจจะมีความคิดเห็นอาจจะมี 2-3 ข้อ เขาก็สามารถสร้างในมือถือได้เลยนะคะ สามารถส่งแบบสำรวจความคิดเห็นให้ผู้ตอบได้ทันทีและส่งกลับมาได้ทันทีเช่นเดียวกันนะคะไม่จำเป็นต้องใช้กระดาษประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายแต่สิ่งที่เหมือนกันก็คือการทำแบบสำรวจก็คือใช้สำรวจความคิดเห็นนะคะนำข้อมูลกับกลุ่มตัวอย่างหรือกลุ่มประชากรเพื่อนำมาวิเคราะห์มันเป็นลักษณะการใช้งานเหมือนกันแต่มันต่างกันที่ความสะดวกรวดเร็วถ้าเป็นกระดาษก็สิ้นเปลืองกว่าจะได้ผลนะคะแต่ถ้าเปิดเป็นออนไลน์สะดวกรวดเร็วไม่สิ้นเปลืองวิเคราะห์ผลได้ทันที นะคะ ทีนี้ นี่แหละค่ะคืองานที่แม่จะให้พวกเราทำให้พวกเรานะคะ สร้างแบบสอบถามเกี่ยวกับกีฬานะคะอันนี้เขายกตัวอย่างอย่างเช่นส่วนที่1ข้อ1เขาถามชื่อสกุลเราต้องเขียนชื่อสกุลเพราะอันที่2เขาอยากจะถามเขาอยากจะสร้างแบบสอบถามเกี่ยวกับกีฬานะคะ คือให้หนึ่งเขาเลยถามว่าประเภทกีฬาที่ชอบ ฉะนั้นเราก็ต้องมีตัวเลือกให้เขาด้วยเวลาเราจะสร้างแบบสำรวจหรือสร้างแบบสอบถามเราต้องมีตัวเลือกให้เขาด้วยมีข้อและมีตัวเลือกแต่ไม่ใช่คำถามแล้วให้เขาตอบ เหมือนอย่างเงี้ยประเภทของกีฬาที่ชอบคุณชอบแบบไหนเขาก็มีตัวเลือกให้ว่ากีฬากลางแจ้งกีฬาในร่ม ถ้าเกิดเป็นเราข้อที่2เราจะพูดถึงเรื่องอะไรเกี่ยวกับกีฬาดี ถ้าเกิดหนูจะสร้างอีกข้อที่2เราจะพูดถึงเรื่องอะไรดีคะ ในเรื่องที่2จะพูดถึงเรื่องอะไรดี พูดถึงเรื่องกีฬานะ ประเภทของกีฬาได้ไหม เอาอันนี้พูดแล้วประเภทของกีฬาพูดถึงเรื่องอะไรอีกสถานที่จัดกีฬาได้ไหมเราสอบถามเขาได้ไหมได้เพราะเราอยากจะรู้ว่าการเล่นกีฬาของเขาเนี่ยเขาชอบเล่นกีฬาแบบไหนคือเราต้องการถามกลุ่มประชากรว่ากลุ่มประชากรที่เราอยากจะสอบถามเนี่ยอยากจะถามว่ากลุ่มประชากรเนี้ย ชอบกีฬาประเภทไหนอยากจะสอบถามว่ากลุ่มประชากรเนี้ยชอบสถานที่ไหนในการเล่นกีฬาอยากจะสอบถามว่ากลุ่มประชากรนี้ ชอบกีฬาไหนมากที่สุดอยากจะถามกลุ่มประชากรนี้ว่า มีความพร้อมในการเล่นกีฬาไหมอะไรประมาณนี้เข้าใจไหมคะ ฉะนั้นวันนี้สิ่งที่พวกเราจะได้ทำคือตัวนี้นะคะ แล้วตอนบ่ายพวกเราจะต้องนำเสนอให้แม่โอเคไหมลูก อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเวลาเราจะเข้าใช้ Google Form นะคะ ก็เข้าไปที่ Google เหมือนแม่เปิดให้พวกเราดูเมื่อกี้นะคะ ตัวนี้เลยคำว่า Google Form คลิกไปที่ Google Form นะคะ เสร็จแล้วมันก็จะมีแบบฟอร์มให้เราไปทำ เดี๋ยวแม่กดให้เราดูคร่าวๆก็แล้วกันเนาะ โอเค นี่ เหมือนอย่างนี้นะคะ เรามาที่ตรงนี้แล้วใช่ไหม เดี๋ยวแม่ทำเข้าใหม่ให้พวกเราก็ได้ เดี๋ยวแม่เข้าใหม่ให้พวกเรา เอาอันนี้ออกก่อนนะคะ เดี๋ยวเข้าใหม่ ก็เรามาที่ Google เสร็จแล้วให้เราไปที่จุด9จุดนะคะ แล้วเราไปที่คำว่า Form เห็นไหมคะ เสร็จแล้วกดเข้าไป พอมาคราวนี้มาฟอร์มกดเข้าไป แน่นอนเราอยากจะสร้างเกี่ยวกับแบบสอบถามการเล่นกีฬา เราก็ต้องไปเครื่องหมายอะไร บวกก็คือเป็นการเพิ่มฟอร์ม เพิ่มเรื่องที่เราจะทำกดเข้าไป ชื่อใช่ไหมแม่ขอดูก่อน ชื่อ อนุญาตนี่ชื่อก็คือแบบสอบถามเกี่ยวกับกีฬา แม่ก็ก๊อปมาวางก็ได้ค่ะ แบบสอบถามเกี่ยวกับการเล่นกีฬา แม่ก็สร้างฟอร์มแล้ว แม่ก็วาง เอาใหม่ นะคะ เนี่ย ได้แล้วเห็นไหม เสร็จแล้วคำอธิบายฟอร์มเราอาจจะบอกว่าให้เลือกคำตอบเพียงคำตอบเดียวก็ได้ เราอาจจะเขียนเพิ่มเติมลงไปนะคะ เลือกเพียงคำตอบเดียว แต่คำว่าคำตอบเดียวก็ไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้บอกว่าคำตอบที่ถูกต้องแต่คำตอบเดียวนี่เพราะคำว่าแบบสอบถามไม่มีถูกไม่มีผิด อยู่ที่ว่าคนนั้นเขาคิดยังไงคิดเห็นยังไงเขาก็จะทำในสิ่งที่เขาคิดเห็น หลังจากนั้นอันแรกเราอาจจะ อันแรกเราอาจจะให้เขาบอกชื่อสกุลเขาสักหน่อยก็ได้เราก็อันแรกเราอาจจะบอกว่าชื่อสกุล เห็นใช่ไหมลูก ชื่อสกุลให้เขาใส่ให้เราสักหน่อย เสร็จปุ๊บ ชื่อสกุลแม่ก็เลือกให้มันเป็นแบบนี้ค่ะ ให้เป็นคำตอบสั้นๆนะคะ ไหนล่ะ เดี๋ยวนะคะ ทำไมมันมองไม่เห็นเมื่อกี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะลูกเพราะว่าพวกเราจะได้มองเห็นทำไมมันมองไม่เห็น นี่ก็มองไม่เห็น แป๊บหนึ่งนะชื่อสกุลเนี่ย มันมองไม่เห็นข้างบนน่ะ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่ลองใช้ฟอร์มตัวนี้อีกใหม่ดูซิมันจะมองเห็นข้างบนไหม สักครู่นะ มาที่ฟอร์ม นะคะไปที่เครื่องหมายเพิ่ม นะคะเสร็จแล้วเราเมื่อกี้เราบอกว่าฟอร์มนี้เราต้องการพูดถึงอะไรคะแบบสอบถามเกี่ยวกับกีฬาเสร็จแล้วคำอธิบายเพิ่มเติมนะคะให้เลือกคำตอบที่ถูก ให้เลือกคำตอบเดียวเนาะเราก็เขียนว่าเลือก คำตอบ เดียว เรียกคำตอบเพียงคำตอบเดียวก็ได้เสร็จแล้วตรงนี้อันแรกแม่ให้เขียนแม่ให้ระบุชื่อสกุลผู้ที่ทำแบบทดสอบเพราะอย่างนั้นเราไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำเราก็ให้ระบุชื่อสกุลเสร็จปุ๊บตรงนี้นะคะ แม่จะขอเลือกนะคะให้เป็นคำตอบสั้นๆแม่ก็จะกดเลือกปุ๊บมันก็จะแค่นี้ก็แสดงว่าเราสามารถพิมพ์อะไรได้ลูกพิมพ์ชื่อสกุลได้เสร็จปุ๊บข้อที่2เราทำยังไงแม่ก็จะมาที่ตรงนี้คำว่าสำเนา เวลาพวกเราเข้าไปทำนะเนี่ยมันจะมีคำว่าสำเนาแล้วก็ขยะถ้าขยะคือลบตัวนี้ออกแต่ว่าแม่ต้องการสร้างสำเนาแม่ก็สร้างแม่ก็จะเริ่มข้อที่1นะคะข้อที่1เราจะพูดถึงเรื่องอะไรนะประเภทกีฬาที่ชอบใช่ไหมอ่ะพอเขียนข้อที่1ปุ๊บเราก็เขียนเลยค่ะ ประเภท กีฬา ที่ สนใจแล้วกัน เสร็จแล้วประเภทกีฬาที่สนใจคือข้อที่1ที่แม่อยากจะสอบถามแม่อยากจะสำรวจแล้วแม่ก็มีตัวเลือกให้ตัวเลือกในที่นี้เราอาจจะเลือกแบบย่อแบบหลายตัวเลือกแบบเป็นช่องก็ได้แม่จะขอเป็นแบบเป็นช่องติ๊กเข้าไป ตัวเลือกแรกแม่บอกว่าอยากจะให้พูดถึงกลางแจ้งก็คือประเภทกีฬาที่สนใจสนใจกีฬาที่เล่นกลางแจ้งแม่ก็จะเขียนกลางแจ้ง พอมาอีกข้อนึงแม่เพิ่มอีกข้อนึงค่ะ เป็นกีฬาในร่มกีฬามีสองแบบทั้งในร่มและกลางแจ้งทีนี้แม่ก็ให้เขาสำรวจได้ เสร็จปุ๊บแม่จะทำข้อที่2แม่ก็คัดลอกตัวนี้มาเหมือนเดิม มาข้อที่2เอาเรื่องอะไรดีคะเกี่ยวกับกีฬาข้อที่2เรื่องอะไรดีลูก ข้อที่2เรื่องอะไรดีคะ
ชอบกีฬาแบบไหน
ประเภทกีฬา ที่ชอบแม่เอาไปแล้ว
สถานที่กีฬา
สถานที่ที่เล่นกีฬาเนาะ ได้ข้อที่2เราก็จะบอกว่าสถานที่ ที่เล่นกีฬาเนาะ สถานที่เล่นแล้วกัน สถานที่เล่นแน่นอนมีทั้งในร่มและกลางแจ้งก็ใช้คำตอบเดียวกันได้ค่ะ เพราะมันเป็นในร่มและกลางแจ้ง อยากจะถามอีกสร้างสำเนาขึ้นมาอีกข้อที่3ถามอะไรดีข้อที่3ถามอะไรดีคะเกี่ยวกับกีฬาในข้อที่3ถามอะไรดีในข้อที่3เกี่ยวกับกีฬาถามอะไรดีลูก ถามอะไรดีในข้อที่3เกี่ยวกับกีฬาถามอะไรดี ถามอะไรดี เอาเราคิดช่วยกันเพราะว่าพวกเราจะได้ออกแบบถ้าคิดไม่ออกแม่ให้ดูตัวอย่าง
ชอบกีฬาเทนนิส
ฮะ กีฬาที่ชอบมันไปแล้วนะลูก อย่างเช่นข้อนี้เขาบอกเขาถามว่าอะไร ไม่ใช่การใช้ห้องสมุด แม่ลบไปแล้ว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เมื่อกี้แม่ได้โหลดไว้อยู่แม่ลบไปแล้ว แป๊บหนึ่งนะคะ ข้อที่3เราจะเอาอะไร ถ้าเราคิดไม่ออกเราลองไปที่ Google แล้วเราลองไปที่ค้นหาดูซิ อย่างเช่นอย่างนี้แม่ค้นหาเกี่ยวกับการเล่นกีฬาก็ได้ อย่างน้อยมันเป็นตัวอย่างเป็นไกด์ไลน์ให้เราได้ทำใช่ไหมคะ เราทำเหมือนแม่อย่างนี้ก็ได้ แม่ก็คิดไม่ออกแม่ก็มาเปิดมาดูนะคะว่าเขาสร้างแบบฟอร์มถามเกี่ยวกับการเล่นกีฬาอะไรบ้าง เสร็จแล้วแม่ก็ลองกดดูซิ เขาถามอะไร อย่างเช่นข้อนี้เขาถามเกี่ยวกับเรื่องอะไร เราก็เปิดดู นี่เขาถาม ความสะดวกในการชมกีฬานะคะ ก็ได้นะคะ การจัดเตรียมสถานที่ก็ได้ อันนี้เขามีแบบสอบถามไหม ไม่มี นี่ อันนี้ก็คือตัวอย่างก็ได้ พิธีเปิด ถ้าเกิดเรามีพิธีเปิดเนาะ สถานที่ในการจัดการแข่งขันเหมือนเมื่อกี้ที่เราพูด ความเหมาะสมของกีฬาที่นำมาใช้การแข่งขัน การตัดสิน แบบนี้ก็ได้ อันนี้ยกตัวอย่างเนาะ ทีนี้เรามาดูอันอื่นบ้าง แล้วถ้าเป็นอันอื่นล่ะ แต่ไม่ให้พวกเราดูอันอื่น อันนี้มันไม่ค่อยชัดเจน มาดูข้ออื่น เกี่ยวกับกีฬา แป๊บหนึ่งนะ เกี่ยวกับกีฬา ไม่เป็นไรค่ะ เอาแค่นี้ก็ได้ อย่างเช่นข้อที่3แม่อาจจะบอกว่าแม่อาจจะอยากสอบถามเกี่ยวกับกีฬาหนึ่งเลยประเภทกีฬาที่สนใจสถานที่ที่เล่น ความพร้อมของร่างกายได้ไหม ได้ใช่ไหมความพร้อมของร่างกาย แน่นอนคุณชอบเล่นกีฬา คุณมีสถานที่ในการเล่นกีฬา ทีนี้ร่างกายความพร้อมของร่างกาย ความพร้อมของร่างกายหมายความว่าไง บางคนอาจจะอะไรคะ ช่วงนั้นอาจจะเจ็บป่วย ถึงชอบ ถึงอยากเล่นแต่เล่นไม่ได้ ความพร้อมของร่างกายเราอาจจะบอกว่า พร้อมกับไม่พร้อมนะคะ ก็ได้ พร้อม ไม่พร้อมก็ได้นะคะ ไม่พร้อมเพราะอะไร อาจจะสภาพร่างกายเขายังไม่สมบูรณ์ เขาอาจจะเป็นโรคหรือได้รับอุบัติเหตุเจ็บป่วย เขาก็ไม่พร้อมในการเล่นกีฬาได้ไหมคะ ก็ได้ เอาขออีกข้อหนึ่งช่วยกันข้อที่4เกี่ยวกับกีฬา เด็กๆคิดว่ามันจะมีข้อไหนบ้างเกี่ยวกับกีฬา